สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox กันนั่นเองวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox map โอ้ผีหมูนั่นเอง ดูเพื่อนเราไปถึงด่านเกมแล้วอ่ะแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ไป ตึ๊บชึบโอ้ยชึบชึบนี่เออ ก็ไหนดีไหนดูนี้ดีเอออันนี้ไม่ร่วงนะ ไป แค่เดียว เออ อ้าวทำไมไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายเฉยเลย น่ะไม่ตายเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมผมไม่ตายอ่ะท่านผู้ชม อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย วับวับ เอา วับมาเกมอื่นเฉยเลย
<laughs>
เลือดไหลเนี่ยเดี๋ยวผมไปนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อนขอออกก่อน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เนี่ยมันมาขึ้นด่านนี้ไหน เดี๋ยวเราไปเลือกด่านอื่นกันนะครับผม เอาด่านเดิม โอเค วันนี้นะครับแต่ครั้งนี้ผมจะเอาแบบไม่ headshot ให้ได้เลยนะครับผม ผมจะเล่นแบบไม่ headshot นะครับ ขอแต่งตัว นี่โอ้โห ชึบผมจะเล่นแบบไม่ headshot เดี๋ยวทำไมมันค้าง ชึบชึบชึบโอ้ย ชึบ อันนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ถึงนี่ นี่ โอ้เพื่อนเราไปอยู่นู่น ฉันจะไปฆ่าพวกหน่อย เพราะว่าข้าคือผีหมู ออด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  นี่ฆ่าแกเลย เอา มันไงมันตามผมมาแล้วท่านผู้ชม ว้าวดูหน้าดิ ไปดูหน้าดิ โอ้โหดู หน้ามันผีเลย เพื่อนจะไปเข้าประตูมิตินั่นเดี๋ยวมันจะพาไปฟังเพลงแซนเอา แต่ว่าผมไม่ตายอ่ะ แล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ตายเฉย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปติดอะไรตรงนั้น เอาเพื่อนออกเกม ขึ้นไม่ได้ออกเกมเลย โอ้โห แล้วเพื่อนลงไปทำไม โอเค ด่านนี้เหมือนเดิมไหนดูสิว่าสีเขียวเหมือนเดิม ไม่ร่วงไหนลองสีแดงดูสิ สีแดงไม่ร่วง ตอนนี้จะต้องเป็นสีเหลืองใช่ไหม เอา ตกลงมันร่วงหมดกันไหม แล้วมันไม่ร่วงท่านผู้ชม คือมันเป็นไร ไม่เป็นไรว่ะ ไม่บอกตั้งแต่แรก
เฮ้ยหัวหมู
หัวแม่ผมแม่จ๊ะหนูขอเหยียบหัวแม่นะ อย่าลืมกดทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมให้ถึง 1,000 ไลค์เลยนะครับ อย่าลืมกดด้วยนะครับ โอ้โหขา จึ๊บ ค่อยๆค่อยๆ ตึ๊บตับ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  ตึ๊บตับตึ๊บตับ ตึ๊บตับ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  ตึ๊บตับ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  ชลึบ ชลึบ ชลึบหวัดดีจ้ะแม่ โอ้มีรูปปั้นแม่ผมด้วย หวัดดี เฮ้ยไอ้เจ้าหมูแกหยุดเดี๋ยวนี้ฉันจะไปฆ่าแก แกฆ่าฉันไม่ได้หรอก ผมยังไม่ตายเลยสักครั้ง อ๋อตายตายตาย ฉันกลายเป็นคนได้ไหมเนี่ยฉันอยากเป็นหมู เดี๋ยวทะลุลูกโป่งเฉยเลย ลูกโป่งมันบังอ่ะ เดินตรงไปเลย ไม่ต้องกดอะไรเลย ชึบชึบ ชึบ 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 อันนี้คือ โดนสีเหลืองอ๋อห้ามโดนสีเหลือง เอ้ยมันเหมือนแมปที่พี่ดีมเขาเคยเล่นเลย คนหมอนั่นไอหมอนั่น โอ้ยตัวมันอ้วนเกินอ่ะนี่เหยียบข้ามหมอมันไม่ เอาชึบ เลือกสีนี้ เลือกสีชมพูเหมือนเดิมแต่ว่าจะรีบไป เอา โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ย มันไปสีฟ้าก็ได้ สีนี้ไม่เป็นไร ตุ๊บตับตุ๊บตับไต่เป็นสไปเดอร์แมนเลย พุบพับพุบปลับพุบปลับเอา พุบปลับพุบปลับพุบ นี่ผมคือสไปเดอร์แมนเป็นไงล่ะท่านผู้ชม เป็นไงท่านผู้ชมผมเป็นสไปเดอร์แมนเลย ปุ๊บปลับปุ๊บปลับ ไปไปไป ปุ๊บปลับปุ๊บปลับ ไปต่อ กว่าจะถึง บอลลูนมาอีกแล้ว เอา ไฟ จบ ว้า
ดีนะ ที่
มีใครเคยดูคลิปพี่จุนบ้างไหมครับถ้าใครเคยดูก็อย่าลืมคอมเมนต์บอก ข้างใต้คลิปด้วยนะครับ ล่วง ล่วงเลยล่วงล่วง
ดีนะ
โอ้ยดีนะอะไรปอเช่ อันนี้คือน้อง
หัวไม่หาย
อันนี้คือ น้องผมนะครับน้องผมเป็นคนพูดเอง ว่าล่วง หน้าผมตกเลย หัวโล้นเลย
ผมตกลงไปแล้ว
ผมไม่รู้นะครับว่าจะแต่งตัวใน เกม Roblox ยังไงนะครับถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกใต้ ข้างล่างใต้คลิปอีกครั้งด้วยนะครับเพราะว่าผมอยากเปิดกล่องเมื่อผมไม่รู้ว่ามันจะเอาเงินยังไง ผมซื้อได้แค่ผมเนี่ยตอนผมเพิ่งโหลด Roblox ตอนผมเพิ่งสมัคร Roblox ได้เนี่ยคือมันผมเหลือเงินอยู่แค่นิดเดียวพอซื้อผมได้ ฮะทำไมอยู่ดีๆก็ขึ้นมาบนนี้ได้เฉยเลย อ๋อไต่ตรงนั้นไต่ตรงนั้นอ๋อจำได้ ไต่แม่หมูขึ้นมา พวกแกจะต้องตายโอ้โหดูเลือดผมดิ เดี๋ยวอีกสักเดี๋ยวคลิปต่อ เดี๋ยวถ้าผมชนะนี่คือผมจะ นั่นไงนั่นคือ จุดเป้าหมายของเรา ผมใกล้จะชนะแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับผมใกล้จะชนะแล้ว โบเช่มาไงล่ะพี่เก่งไหม
เก่ง แล้ว
ผมมีน้องอันนี้เป็นแค่น้องเพื่อนบ้านที่มาเล่นด้วยนะครับ แต่ว่าน้องจริงๆนะน้องของผมชื่อว่าไทเกอร์ครับ <laughs> ชื่อเสือ เอาชื่อเสือมาใช้ <laughs> เมื่อเช้าน้องไทเกอร์มาครับ น้องไทเกอร์อยู่ที่บ้านน้าของผมครับน้าของผมชื่อว่าน้าทรง ผมอยู่บ้านฝั่งแดงครับผม โรงเรียนผมก็อยู่กกคอครับ ส่วนบ้านน้องเพื่อนบ้านของผมโรงเรียนของน้องเพื่อนบ้านผมก็อยู่ฝั่งแดงนี่แหละ บ้านผมก็อยู่ฝั่งแดงอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละโรงเรียนน้อง อันไหน ลอยล่วง น่าจะมีบางอันเหมือนกันที่ไม่ได้ล่วงนะแต่ก็น่าจะเหมือนกันแหละ วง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  <laughs> เลือกสีเขียวนี่แหละเอาสีเขียวป่ะ ไปเราไปไต่กัน ปุ๊บปรับปุ๊บปับ เส้นชัยเรา จะถึงแล้ว ผมจะถึงเส้นชัยแล้ว มันแรงขนาดนั้นเลยหรือว่าลาวา ผู้ชมครับลาวามันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เอา โอ้โหแม่งลาวาโคตรแรงอะ
แอหัวหลุดลงไปเลย
เอาน้องพูดทำไมพูดภาษาอย่างนั้น เอา น้องพูดภาษาอะไรอ๋อพูดภาษาอีสาน บ้านผมก็พูดเหมือนกันนะครับ บ้านใครที่พูดภาษาอีสานด้วย ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิป ด้านล่างใต้คลิปด้วย ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เริ่มมัน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
สิว่าเฮ็ดอีหยังพ่อ เฮ้ย
เดี๋ยวทำไมไต่ขึ้นอย่างนั้น ไต่ขึ้นเหมือนจับบันได
เกิดจะไม่มาถูกทัน
ว้า โอ้ไม่ ผมตายเลยไม่น่าเลย ไอ้ผมขยายกลับมาเป็นแบบนี้ดีกว่า ค่อยเล่นง่ายโอ้ย โอ้ไม่ อะเฮีย ยังไงเพื่อนผู้หญิงลงมาอ้าว เพื่อนตกหรือเปล่าอ้าว นี่เธอผลักเราทำไมอ่ะ เราตกเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
นี่ไง
สลิปสลิปเอ้ยนั่นไงนั่นไงเอ้ย
นี่ตู
อย่าผลักเราเห็นไหมน่ะเธอผลักเราจะตายเลย ไม่ต้องทำแบบนี้ต้องขยายแบบนี้ อะไรอะไรกันคะ
อะไรกันคะ
เพื่อนโอ้ย เพื่อนขี้โกงอ่ะเพื่อนขี้โกงอ่ะอ้าว เพื่อนขี้โกงอะไรเพื่อนตกซะแล้ว เห็นไหมคนขี้โกงก็เป็นอย่างนั้นแหละเจอฉันหน่อยเป็นไง ผักตกซะเลยอ้าว ปอเช่ไปไหนวะ ว้า เพื่อนมาได้แล้วมาจึ๊บมาเชื่อ
ดีนะที่มีผักมาด้วย
ตอนนั้นผม ตุ๊บตับตุ๊บตับไม่นะเราว่ามาอีกแล้ว อ้าวแล้วเลือดหายไปไหน
โอ้มันมีลูกบอลด้วย
ก็คือเรื่องเป็นแม่หมู อะไรวะเนี่ยอ้าวมีฐานด้วยโอ้โหมีลาวานลูกมีฐานมีเบลโล มีทอง อ้าวก็อยากได้เพชรมากกว่า เพื่อนถึงเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย
เพื่อนตู
อะไรนะไม่ใช่พูดว่าอะไรนะตูเหรอ
เพื่อนตู
เพื่อนตูหายไปไหน เพื่อนตูหายไปไหน บอกมาเพื่อนตู
เพื่อนตูตายแล้ว
หายไปไหน ฮะลุงตูกลับมาทางเดิมนี่หว่า ตกเลย นี่ไม่น่าเลยกลับมาทางเดิม ไม่รู้ว่าทางใหม่ ทางใหม่ทางใหม่ลืมไป ทางนั้นหรือเปล่า ไม่น่าใช่ ทำไมตกตลอดเลย
นี่ไงเพื่อนตูหัวหลุดแล้ว
ไม่ใช่นี่คือตัวกูไอ้สัส มึงโง่จังวะตอนนี้เพื่อนมาแล้ว
นี่ไงเพื่อนตูเดินไม่ได้
จริงด้วยมันเป็นทางเก่า กลับมาทางเก่า
มัน
ไงเพื่อนมาบอกว่าไอ้เพื่อนแล้วเป็นทางเก่า
ที่ตำ หวยหามตูที่ดำไม่ต้องไม่ห่วงนะคะ มันไม่ที่ไม่เลย ติ๊กติ๊กติ๊ก
ไม่จริงด้วยว่ะทางใหม่อยู่ตรงนี้ ทางใหม่อยู่นั่น โอ้ย ยาสิเพนยาสีดาดิสีบาบา เอา อ๋อตอนนั้นมาถึงตรงจุดเซฟแล้ว ลูก เจ้าหนูเป็นไรไหม แกทำอะไรกูไม่ได้เลย เฮ้ยไอ้บูบ้าทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ ไอ้หน้าขี้ หน้าเละเหมือนขี้นี่แหละ เอ้ยกูไม่ได้ด่ามึงเลย ฉันบอกแล้ว ว่าฉันไม่ได้เล็บมันขี้แกใครที่ด่าฉันหรือใครที่เข้าใครหรือใครที่เข้าใกล้ฉัน คนนั้นจะต้องตาย เอ้ยกูมาดิครับสู้กับไซตามะเป็นไงไซตามะอัดทีเดียวโอ้กระเด็นเลย
เธอจะมานับกับฉันไหม
แล้วก็เจอกับไททันเอเลนด้วย ทุกคนผมชนะแล้วกับเพื่อนผู้หญิงเป็นไงครับ
แล้วก็เพื่อนตู
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอ ผม ก็จะเล่นอยู่แค่ ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ